สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะก็สักประมาณ ห้า แท่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะฮะเมื่อวันก่อนนะวันพฤหัสนะฮะเราบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับกำลังยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับ ปิดแท่งที่เสมอไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีไม่เยอะจะต้องรอให้เขาเกิด action ที่เป็นซูเปอร์ก่อนนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นก็เดินทางขึ้นมาสักประมาณ สามสี่ แท่งแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงกับอ่อนตัวลงบ้างนะครับ ตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า demand effective expansion นะครับ ส่วนแรงขายนั้น ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้อาจจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะอาจจะขึ้นได้อีกสักชุดหนึ่งก่อนก่อนที่จะเกิดการพักตัวนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบจริง ๆ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบ แท่งนะก็ประมาณ สี่ ห้า ห้าพัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวันก่อนนะฮะเราก็วิเคราะห์ไปแถวบริเวณนี้นะครับ ว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะนะครับ แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นเนี่ยมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ ก่อนที่จะเกิดการเอฟเฟกหรือว่าเรียกว่าการพักตัวนะครับ แต่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์มันไม่เยอะนะครับ มีการเบรกจะจะเยอะกว่านะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้กำลังเหมือนจะหดตัวกลับหาศูนย์นะครับ หรือว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ก็ยังคงอยู่ราวๆนี้ก็ยังคงเป็นกรอบที่เป็นการพักตัวซะแล้วนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงขายนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ ในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเช้านี้นะครับ เป็นรอบสัญญาณที่เป็น Action Market เนาะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว ห้า แท่งก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าจุดนะครับ เมื่อวันก่อนนู้นนะเราวิเคราะห์ตรงนี้ บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์อันนี้เป็น action market นะครับนะฮะก็พักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วก็เดินทางต่อเป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับนะฮะมีโอกาสที่จะพักตัวค่อนข้างแรง แล้วนะครับค่ะนะฮะเขาขึ้นไปกลับตัวในโซนซูเปอร์นะครับเราจะสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องจบรอบเบรกย่อนี้ก่อนนะครับจบรอบเบรกย่อนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะทำ higher high ต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขากำลังสร้างโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นใหม่เพิ่งเกิดเช้านี้เองนะครับค่อนข้างจะชันเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราจะเห็นว่ากลไกตรงนี้นะครับแท่งแดงๆที่เกิดขึ้นคือการลดลงของฝั่งบายนะครับไม่ได้เกิดจาก แรงขายที่แท้จริงนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่ range ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับจากที่เราวิเคราะห์มานะครับตรงนี้นะฮะ ลักษณะที่เป็น pattern trend ขาขึ้นเนี่ยนะครับเขาเดินทางมาหลายวันแล้วนะครับดังนั้น จุดพักตัวอยู่บริเวณนี้นะเกือบๆจะอยู่ปลายเทรนแล้วนะครับใครเรียนไปแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame เนาะนะฮะก็น่าจะพอวางแผนกันออกนะครับอาจมีการพักตัวอยู่ในกรอบบริเวณนี้ก่อนแบบนี้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหรือ action market นะครับเราวิเคราะห์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วว่านะฮะผลการคาดการณ์สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนั้นนะครับยังทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวนะครับไม่ได้แข็งค่าอะไรมากมายนะส่วนปัจจัยที่เป็น ปัจจัย action นะครับปัจจัยหมวดที่สามก็คือพวกจิตวิทยาการเทรดแล้วก็สิ่งที่เป็น real time นั้นนะครับก็เกิดสภาวะที่เกิดสภาวะสงครามเริ่ม ระอุขึ้นมาอีกแล้วนะครับทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ยังเชื่อมั่นนะครับในฝั่งของทองคำอยู่แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับ นะประจำเดือนเมษายนก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ในเวลา สองทุ่มกว่าๆโดยประมาณนะครับท่านที่เคยลงเรียนก็ confirm การลงทบทวนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตลาดค่อนข้างจะเบรกนะครับ action ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ดังนั้นนะฮะการวางแผนก็จะเป็นวางแผนในการเคลื่อนที่ระยะไกลมากกว่าเพราะว่าอยู่ปลายเทรนและมีความเสี่ยงค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับ Money Management ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะอยู่สักประมาณราวๆ สี่ถึงห้าพัน ห้าพัน จุดโดยประมาณนะครับแบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ